ของเราทั้งหมด 7 เชือกค่ะ คะแนนทุกคะแนนเรานำเข้าวัดนะคะแม่ๆค่ะ
เอามาเอาเลขเด็ด เลขเด็ดช้างน้อยด้วยครับ ช้างตัวไหน ช้างตัวไหนจับปิงปอง ช้างตัวไหนจับปิงปอง
สวัสดีนะคะ
มา
สวัสดีคุณแม่กัลยาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์การมองเห็นให้น้องกอแก้วของเราได้นะคะ
ฮะถ้าจับได้ฉลากปิงปองตัวไหนได้เลขตัวไหน
น้องๆช้างของเราได้นะคะ
ไหนช้างตัวไหนจับ
วันนี้ก็จะมีกอแก้วมีคุณยาย
ทองพูน ตัวไหนตัวหน่อยนี่วะ
ทองคำทองคูณนะคะ มะนาว
ทีดอ
ใครอีก
ตอนนี้ชาวช้างนะครับก็มาไลฟ์สดนะครับกับ
เรียกนะคะ
FC นะครับ เพื่อขอหลังคาสมทบทุนเปลี่ยนหลังคานะครับตอนนี้ก็
คนว่าเน็ตไม่ค่อยดีหรือเปล่า
เสียงสุร
วันนี้เราใช้เน็ตไฟที่วัดค่ะคุณแม่ค่ะ
เน็ตไวไฟโทรศัพท์จะเครื่องน้อนี่
สัญญาณอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะคะ หลุดบ่อยคุณแม่บอกว่าเน็ตหลุดบ่อย
จับได้เลขตัวไหน อาจารย์ จับได้เลขตัวไหน
78 ครับ
คุณแม่บอกว่าเน็ตหลุดบ่อย
จับได้ 78
น้องทองพูนก็จับได้78ครับ
น้องทองพูนจับได้ 78
ครับ
ขอโทษขอโทษนะคะคุณ
ทองพูนนี่ผู้ใด
ทองคูณชุมพล
แม่
ช้างบ่
ของ
นี้
ช้างของดุกดิกครับ
โทรศัพท์ก็หลายเครื่องค่ะคุณแม่
ช้างของดุกดิก จับเลข
ก็อาจจะหลุดหน่อยนะคะ
จับเลขได้ 78ครับ
ได้78ปกติจับถูกไหม
ก็ได้เรื่อยๆอยู่นะครับ
วันนี้
จับเรื่อยๆวันนี้มาช้างมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ช้างพามาไหลอาหารทำบุญเข้าวัดครับ
เข้าวัดหมดเลยนะคะ ของกลางวันนี้ทั้งหมดมี7 เชือกค่ะ
ทำวัดทำอะไรครับมาทำวัดนี้
ช่วยบุญกฐินครับ
2 4 6
ผู้ใดโทรมาอีกตอนนี้อีก เอานี่เอาทำบุญกฐินเอาเงินไปทำอะไรครับทำบุญกฐินนี่รอบนี้
สร้างศาลามั่งครับ
อ๋อสร้างศาลา
ไม่ได้
อันนี้เขาอัน
ฮะ
เขาไลฟ์สดแล้วไม่ได้
นี้ก็เรียกกัน
คนละอันกันเอฟคนละเอ
เข้าใจแต่ว่ามันเสียงดังไม่ได้
อ๋อ
เสียงดังไม่ได้
วันนี้น้องช้างของเราก็จะมีกอแก้วทองคำทองคูณมะนาวนะคะ
อ๋อ นี่
แล้วก็คุณยายแล้วก็
นะครับ
เพชรชัยนะคะวันนี้น้องเพชรชัยก็มาแต่ศูนย์นะคะมาร่วมด้วย
เอา คุยกันนิดนึงนะครับเดี๋ยว
ช่วยกันปั้นน้องกอแก้ว
มันไปทับมันไปแทรก ที่เขาไลฟ์สดเอาเงินทำบุญช่วยกันนะครับเพื่อสมทบทุนนะครับที่สมทบทุนเพื่อจะเปลี่ยนหลังคาวัดด้านบนนะครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับที่ช่วงนี้ก็ติดงานนะครับติดงานเตรียมพรุ่งนี้ก็จะมีการนำกฐินนะครับมาทอดเพื่อเปลี่ยนหลังคาด้านบนนี้นะครับก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับเงินนะครับเงินที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับร่วมบริจาคมาเพื่อเปลี่ยนหลังคานะครับยอดอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับทำบุญด้วยกันครั้งนี้นะครับ 17,000 บาทนะครับท่านผู้ชมทางบ้านที่ร่วมบริจาคสมทบมานะครับตอนนี้ทางชาวช้างเองก็ ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดกับ FC ของทางของช้างนะครับ เพื่อจะนำเงินมาสมทบนะครับ สมทบกับต้นกฐินนะครับ กับต้นกฐินที่ทำมาถวายนะครับ เพื่อต่อยอดพูดง่ายๆก็ต่อยอดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการเก็บภาพบรรยากาศนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ เน้นย้ำนะครับ ตัวเลขพรุ่งนี้นะครับ ถ้าได้ตัวเลขนะครับ ก็จะมาเลยนะครับ ประมาณน่าจะก่อนเที่ยงนะครับ ทอดกฐินก็ประมาณสัก5 โมงเลขจะน่าจะมาก่อนเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงนะครับ อย่างช้าก็เที่ยงนะครับ รอเลข3ตัวสุดท้ายนะครับ ที่จากกรุงเทพนะครับ แต่เลขได้มาตัวไหนนั้น ผมเน้นย้ำทุกท่านนะครับ ว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง ซึ่งผมเองไม่ได้ทราบนะครับ ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ แต่วันนี้เลขนะครับ เลขที่ ช้างน้องทองคูณนะครับ ทองคูณจับได้นะครับ78นะครับ78ตัวเลขนะครับจำไว้นะครับ78ที่จับลูกปิงปองได้นะครับ แต่ตอนจับที่ผมไม่ได้มาดูนะครับ พอดีเพิ่งเข้ามาเห็นภาพบรรยากาศก็เลยเก็บภาพบรรยากาศที่วัดนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้จะนำต้นกฐินมาทอดถวายที่นี่นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เน้นย้ำนะครับ ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนะครับ เงินที่ท่านผู้ชมมาเราก็จะนำมาถวายนะครับ ทางวัดนะครับ เพื่อบูรณะหลังคาวัดนะครับ รอบนี้นะครับก็ทางผมเองเป็นเจ้าภาพนะครับ เป็นเจ้าภาพหลักนะครับ เพื่อต้องการนะครับ เพื่อให้งาน ซ่อมหลังคาครั้งนี้นะครับ บรรลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ร่วมทำบุญก็จะได้เห็นว่าเปลี่ยนหลังคานะครับ หรือเมื่อไหร่นะครับ เราจะมีการเก็บภาพบรรยากาศนะครับ มา ฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ เน้นย้ำนะครับ ตัวเลขงวดนี้นะครับ ที่มาแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น75ไม่ว่าจะเป็น35นะครับ ตัวเลขดังๆใน75ก็รู้สึกว่าดังแรงมากนะครับ75นี้ หลายคนบอกว่าซื้อไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าคอยดูกันนะครับ เลขดังๆมี75มี35แล้วก็มีตัวไหนอีกเราก็ค่อยว่ากันไปนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้นะครับ รอโค้งสุดท้ายก่อนเที่ยงนะครับ รอโค้งสุดท้ายก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ เลขใครชอบเลขช้างน้อยน้องทองพูนจับลูกปิงปองก็78นะครับ แต่เน้นย้ำนะครับ ตัวเลขนะ มันเยอะอยู่แล้วแหละนะครับ พูดถึงถ้าคนจะถูกนะครับ ซื้อตัวไหนมันก็ถูกนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ การลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ มีความเสี่ยงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูยอดกฐินว่าพรุ่งนี้ยอดกฐินจะได้เท่าไหร่กันนะครับ สาธุนะอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านนะครับ ที่ร่วมทำบุญมานะครับ ยอดอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ 17,000 บาทนะครับ สาธุนะครับ บุญครั้งนี้ด้วยกันนะครับ ก็ทุกท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ต้องขออภัยไม่ได้เอ่ยนามนะครับ แต่ว่าเงินยอดบริจาคที่ท่านผู้ชมบริจาคมา 17,000 บาทนะครับ 17,000 บาทนะครับ สาธุด้วยนะครับสาธุบุญนะครับ ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ 17,000 บาทนะครับ เงินนะครับที่ร่วมบริจาคมาตอนนี้นะครับ